ตามตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระองค์ไม่ได้ทรงถูกประหารชีวิตแต่อย่างใดตามที่พงศาวดารได้กล่าวไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วพระองค์ทรงสับเปลี่ยนกับพระญาติหรือว่าทหารคนสนิทนะครับ แล้วก็เสด็จมายังนครศรีธรรมราช เพื่อมาทรงผนวดเจริญวิปัสสนากรรมฐานณสถานที่ตรงนี้นะครับทุกคน เงียบมากเลยทุกคนไม่มีเสียงอะไรเลยครับ จริงๆนะ มันเหลือเชื่อมากเลยครับ คือปกติในถ้ำเนี่ย น่าจะมีค้างคาวหรือ มีเสียงสัตว์ต่างๆ แบบให้เราได้ยินบ้างนะครับ แต่ที่นี่เงียบมากทุกคนไม่ได้ยินอะไรเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง GPN นะครับ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปบนยอดเขาขุนพนมนะครับ ไปดูถ้ำแล้วก็ไปดูวิวทิวทัศน์ความสวยงามบนยอดเขาขุนพนมนะครับทุกคน แต่ที่สำคัญวัดแห่งนี้นะครับ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าชาวท้องถิ่นของที่นี่เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในขณะที่พระองค์กำลังทรงผนวดอยู่จนพระองค์สวรรคตเลยนะครับทุกคน แล้วที่สำคัญก็คือบนยอดเขาเนี้ยมีหลักฐานการประทับอยู่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปบนยอดเขาไปตามรอยพระเจ้าตากสินมหาราชครับทุกคนไปผมลืมบอกทุกคนไปอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือนอกจากสถานที่นี้จะเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ก็ยังมีเกจิอาจารย์อีกด้วยนะครับทุกคนวัดนี้นะครับ ก็คือหลวงปู่กายครับทุกคนซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับทุกคนมาครับทุกคนหลังจากที่สักการะหลวงปู่กาย แล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสร็จแล้วนะครับ ก็มาขึ้นเขาไปพิชิตเขานะทุกคน ที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่ผมถึงแล้วทุกคนทางขึ้นเขาครับ นี่ด้านหลังผมอุ้ยมีตัวเลขด้วยทุกคนไม่ไม่ต้องเดินนับแล้วว่ากี่ขั้นนะไปครับลุยเลยครับไปมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มีทั้งหมดกี่ขั้นนะครับ ตอนนี้ผมมาได้ ร้อยขั้นหอบแล้วทุกคน <laughs> รู้เลยว่าตัวเองแบบแก่แล้วอะ <laughs> ดูครับ หนทางยาวไกลไปต่อทุกคนไป ขั้นที่ร้อย เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด มีให้ลอดนี้ด้วยทุกคนนี่ ให้ลอดใต้ท้องพญานาคนะครับ เข้าไป เป็นตำหนักทรงศีลนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะทุกคนบริเวณตำหนักทรงศีลแห่งนี้นะครับในสมัยที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบำเพ็ญศีลอยู่ก็ได้มีคณะของเจ้าจอมมารดาปรางมารดาของพญานครน้อยในเมืองนครศรีธรรมราชได้นำเครื่องคาวหวานมาถวายพระองค์ท่านณสถานที่ตรงนี้นะครับทุกคน ไปครับไปกันต่อเมื่อกี้มีพี่ๆเขาเดินสวนลงมานะครับก็บอกว่าทั้งหมดสองร้อยสี่สิบห้าขั้นนะครับทุกคนไปไป ไปใกล้แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับใกล้แล้วทุกคน ผมถึงขั้นที่สองร้อยสามสิบทุกคนมีให้ลอดท้องพญานาคไปอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะทุกคนว่ามีอะไรเอ่ย โอ้ทุกคนน่าจะเป็นถ้ำนะครับ น่าจะเป็นถ้ำนี่มีบันไดลงไปด้วยผมว่าน่าจะเป็นถ้ำแน่เลย ว้าวถ้ำจริงทุกคนนี่เจอแล้วครับถ้ำ ไปครับไปครับ ลองลงไปดูทุกคน วันนี้มี เขียนไว้ด้วยอะไรเอ่ย ถ้ำตากฟ้าโอ้ โห พอเข้ามาข้างในนี้เย็นมากเลยอะทุกคน เย็นมากนะครับ ตรงนี้ต้องมุดหน่อย โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ทุกคน มีพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเดินลงไปอีก นี่ทางชันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวไปเจอข้างล่างเลยนะครับทุกคนอันตรายครับ ว้าว พระพุทธรูป โอ้แล้วนี่ทุกคนดูครับ ข้างบนเป็นช่องแสงไฟก็กระทบลงมาข้างล่างแบบโอ้โหสวยงามมากทุกคนในนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไปค้นข้อมูลมานิดหนึ่งเพราะว่าในถ้ำตากฟ้าเนี่ยมีพระพุทธรูปที่อยู่ภายในถ้ำนะครับสามสิบองค์ครับทุกคนดูครับ เยอะมากครับแล้วข้างหลังผมอีก นะ โอ้ แล้วเย็นมากทุกคนแล้วดูครับ ว้าว สวยสวยจริง คือเข้ามานี้แบบสงบมากเลยอะทุกคน เงียบมากเลยทุกคนไม่มีเสียงอะไรเลยครับ จริงๆนะ มันเหลือเชื่อมากเลยครับ คือปกติในถ้ำเนี่ย น่าจะมีค้างคาวหรือ มีเสียงสัตว์ต่างๆ แบบให้เราได้ยินบ้างนะครับ แต่ที่นี่เงียบมากทุกคนไม่ได้ยินอะไรเลยครับ แล้วเย็นมากนะครับในนี้เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่แล้วยังไม่ได้มาที่วัดเขาขุนพนมนะครับ ผมว่าครั้งหนึ่งต้องมาครับทุกคน ที่นี่สงบมาก ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะครับไปออกมาแล้วนะทุกคน อุ้ยนี่ นี่อะไร ว้าว นี่เป็นช่องให้เราเห็นด้านล่างได้เลยนะทุกคนเนี่ย โอ้โอ้ยสวยจริง ไปต่อ ถึงแล้ว สองร้อยสี่สิบห้า เย้นี่ทุกคนครับถึงแล้วนะครับ และตรงนี้ด้านหลังของผมนะครับอิฐเก่านะครับ หลักฐานสำคัญทางโบราณคดี แล้วก็ได้ทำการบูรณะมาแล้วนะครับทุกคน และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทุกคน เดี๋ยวลองมาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนมาครับนี่ตรงนี้ต้องมุดหน่อยนะทุกคน มันมีพระพุทธรูปนะทุกคน นี่นะครับ เป็นอิฐเก่าหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องบรรทมกันครับ โอ้พระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าตากสินมหาราชตอนที่พระองค์ทรงผนวดอยู่นะทุกคน สาธุ และฝั่งทางนี้ก็เป็นห้องบรรทมนะทุกคน ซึ่งล็อกประตูอยู่นะครับ เราเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับ พระองค์ทรงอยู่แบบสมถะมากครับทุกคน ว้าว สวยงาม ทุกคนดูบรรยากาศภายนอกครับ ตอนนี้แบบลมดีมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูฝั่งทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นวิวหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเห็นวิวอยู่นะครับตรงนี้ ไป ว้าว เจอวิวแล้วทุกคน โอ้ ตามตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระองค์ไม่ได้ทรงถูกประหารชีวิตแต่อย่างใดตามที่พงศาวดารได้กล่าวไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วพระองค์ทรงสับเปลี่ยนกับพระญาติหรือว่าทหารคนสนิทนะครับ แล้วก็เสด็จมายังนครศรีธรรมราช เพื่อมาทรงผนวดเจริญวิปัสสนากรรมฐานณสถานที่ตรงนี้นะครับทุกคน ลงจากเขาแล้วนะครับทุกคนเตรียมตัวที่จะกลับแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณที่กดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง GPN นะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน หรือว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ทางด้านล่างนะครับก็มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชานะครับ ร้านบารมีพระเจ้าตากนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ได้มานะครับก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถทอนวัตถุมงคลได้นะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับให้ได้เลยนะครับทุกคน